ก็เอาไข่มาเนาะค่ะ เอาไข่ไปถวายทางวัด นางนาคน้อยนำ พวกไอ้วัดนำค่ะ เทิงมาม่า เทิงอิหยังแนวอยู่แนวกินนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็อยู่ไกลเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ในบ้านจั่งซี้นะค่ะ อยู่วัดนอกนอกค่ะ หาเทื่อแม่ออกก็ไปบ่ฮอดบ่ถึง บางเทื่อบางทีหาเพิ่นขาดแคลน เราก็ไปช่วยเพิ่นทางน้ำนำเนาะค่ะ เทิงน้ำทางในค่ะ ปิดไปแล้วบัด
เปิดบนบ่เป็น
เสียง
เสียง
เสียงดังโทรศัพท์ลืมปิดเสียง
อย่าลืมเสียงแม่พัดเด้อ
อันปิดเสียงแล้วพัดลืมเปิดเด้บาดนี้ FC โทรมาบ่ได้ยินเสียง
อืม
เออ อันเชิญปิดแล้ว มันหลายเครื่องแล้วค่ะ สามเครื่องพู้นเด้อค่ะ แล้วก็ขอให้ FC นะคะ ที่ร่วมบุญมากับแม่ครูให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะเด้อค่ะ <laughs> อันนี้ก็รายชื่อนะคะ ที่เพิ่นร่วมบุญมานะคะ ฝากมาทางช่องยิ้มนะคะ ของแตงโมของเอกของวันนะคะ หลายผู้หลายคนมื้อนี้ก็เพิ่นบ่ทันนั่นเนาะค่ะ
เขียนบ่
เพราะว่าเขียนรายชื่อบ่ทันหมดค่ะ ร่วมบุญกันมาเรื่อยๆ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ปู่ก็บอกว่าให้ยิ้มเอารองเท้าเนาะ เอารองเท้าปู่เบอร์ใดก็รองเท้า
ครับผม เบอร์46ครับ
46แม่นบ่
เบอร์จริงค่ะ แต่ว่าเบอร์ที่ปู่บอกคือ90ค่ะ
เออ เออ เบอร์ที่ปู่เว้าเพิ่นให้เป็นปริศนาเนาะค่ะคือ90
ค่ะ
90เนาะค่ะ แต่ว่าของจริงก็คือไปซื้อเบอร์46เด้อค่ะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้
ครับผมแต่ว่าบอกว่าเบอร์ใหญ่สุดให้พูดแล้วเด้อครับพวกเรา
เออสำหรับมื้อนี้เบอร์ใหญ่สุดให้ปู่เพิ่นว่าเขียนไว้เด้อว่ารองเท้าปู่ตา
ครับ เมื่อวานก็ออกเบิดมือเลยครับ 46
ปู่ว่าอย่าเอารองเท้าพ่อไปใส่เล่นเด้อว่าซั้นเลาว่า ให้ไปไว้หั้นล่ะ เอาไปไว้หอเพิ่นก็ได้
ครับผม
ค่ะ ก็เราเฮ็ดตามที่เว้าไว้เนาะเพิ่นก็ปู่เลาบอกว่าจั่งซั้นเดะ
ครับ
อ๋อเพิ่น49เลย
ของปู่ก็อิหยังก็49
แม่นค่ะหมอเพิ่น49แต่ว่ารองเท้า46
<laughs> 49 46ฉายาปู่ตา505ติ
อ่า
ว่างั้นเนาะ
ครับ
ไปจุดธูปได้505
ครับ
แต่ว่ามื้อวันนี้ปู่ว่าบ่ไปจุดก็ได้ดอกว่าซั้นเออเลาสิบอกเองเนาะค่ะ
ครับผม
ก็แล้วแต่ปู่เนาะค่ะ ปู่พาว่าจั่งใดก็ว่าจั่งซั้นล่ะก็มื้อนี้ก็สิไปดอนบ่แม่นดอนปู่ตา <laughs> มื้อนี้ก็สิไปวัดโนนจำปาเนาะค่ะ
ครับ
ไปวัดโนนจำปาปู่ว่าให้เอาธูปไปจุดนำมื้อนี้
ครับผม
อาจจะเป็นอาหารกลางวันหรือว่าสิเป็นหวยรัฐบาลเนาะค่ะก็พินิจพิจารณาเบิ่งเดี๋ยวปู่เลาก็สิมีคำเว้าของเพิ่นล่ะค่ะเฮ็ดตามคำปากคำเว้าคำจาเพิ่นมื้อนี้แม่ครูก็ซื้อของหลายอย่างเนาะค่ะสิไป
ครับผม
ร่วมบุญนำกันนะคะร่วมบุญนำกันก็มีพริกเกลือปลาร้านั่นล่ะค่ะหลายสิ่งหลายอย่างลืมเกลือตัวก็ได้
เสียอยู่ประมาณ
แต่ได้อื่นได้ครบแล้วน้ำตาลเนาะค่ะได้ครบหมดแล้วค่ะน้ำมันพืชอิหยังแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะเพื่อว่าฝนตกบิณฑบาตบ่ได้จั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
ปล่อยผ่านเพิ่นได้ทอดไข่กิน <laughs> ต้มมาม่ามื้อนั้นล่ะนากน้อยก็มาม่าสองลังแม่นบ่มื้อนี้
ตกมา
<laughs> ของเอกก็สิเป็นน้ำอัดลมแม่นบ่
ค่ะ
ครับผม
อย่าลืมน้ำเด้อพ่อเด้อ เอาน้ำไปนำหลายเติบเพราะว่าน้ำมันก็คือว่าล่ะเนาะเพิ่นอยู่ไกล
ครับ
เพิ่นอยู่ไกลในบ้านค่ะเพิ่นอยู่ในวัดป่าเนาะค่ะ
ข้าวออกเดียว
วัดโนนจำปาหม้องที่แม่ครูพา FC ไปนั่นล่ะค่ะคือจำได้เนาะค่ะปู่คำตาที่เราไปได้มุงหลังคาแล้วก็ปูกระเบื้อง แล้วก็เฮ็ดแล้วก็หุ่นปู่โสมย่าสอนเนาะค่ะก็สำเร็จเสร็จสิ้นพร้อมทั้งไปมุงหลังคาปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะค่ะได้เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างร่วมบุญไปนำกันผู้ละ5ละ10ไปนำกันเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะโรงอิหยังก็โรงครัวก็มุงเรียบร้อยแต่ว่าแม่ครูบ่ทันไปอยู่หลังจากที่มื้อนั้นเฮ็ดต้นผ้าป่าไปเนาะค่ะก็ไปช่วยเพิ่นอยู่ก็มุงหลังคาแล้วก็เทพื้นน่ะค่ะก็จะไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะมื้อนี้ทางช่องเพิ่นก็สิไปถ่ายทำให้เบิ่งค่ะเอาบัดนี้ก็นิมนต์ปู่ลืมบอกวันที่13
ถูกบ่มีแถวที่13
วันที่13นะคะอย่าลืมวันที่13มาร่วมบุญนำกันที่หอปู่ชีปะขาวค่ะบ้านดอนภูเด้อค่ะบ้านดอนภูตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีบ้านเลขที่570ค่ะบ้านแม่ครูนะคะวันที่13เนาะค่ะสิมีกลองยาวมีนางรำรำถวายปู่แล้วก็พร้อมกับวงดนตรีเนาะค่ะก็รับเชิญสาธิตทองจันทร์ค่ะนักร้องรับเชิญ
ผู้ใดมีโรงทานก็แจ้งมาก่อนนะคะจะเตรียมไว้ให้
ค่ะคันผู้ใดว่าสิมาเฮ็ดโรงทานโรงอาหารจั่งซี้ก็แจ้งไว้เพราะว่าสิได้จัดสถานที่บางเทื่อบางที่มันอาจสิคับแคบห่ามันคนหลายเนาะค่ะตั้งแต่กลองยาวก็บ่40
โต๊ะ
50แล้วบ่ค่ะมันคนหลายเนาะค่ะมื้อนั้นก็เทิงทางวงนำเนาะค่ะวงก็ทีมงานของแม่ครูนั่นล่ะค่ะค่ะทีมงานของแม่ครูลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์นะคะหอมหวนเทพรุ่งเรืองแล้วก็มีนางรำนำแล้วก็มีหางเครื่องเนาะค่ะนางรำนี่จักสิขึ้นเวทีได้บ่ได้เพราะว่าหางเทื่ออาจจะวิน <laughs> เพราะว่าบ่เคยขึ้นเวทีจักเทื่อแม่นบ่มีแต่รำอยู่ทางล่าง
เต้น ขาก็สิสั่น
ขาสิสั่นเด้มันสิหมุนบ่เป็น <laughs> บ่คือหางเครื่องเขาเด้มันบ่หางเครื่องอีกแบบนึงนางรำอีกแบบนึงเนาะหางเครื่องแม่ครูมีแต่รุ่นอ่อนๆเนาะ <laughs> ลงมาสิแอแอมกันแล้ว <laughs> ครูแล้วสิแซวอยู่ละ
วิ่นห่าง
ก็สิวิ่นห่านเด้
ตื่นหาเลยค่ะ
โอ้ขึ้นไปก็สิสั่นแน่อยู่ล่ะ
ก้อยกับยายขำแล้วบ่เคยขึ้นฮ้าน
สิพาไปรำวอนปู่ขอหวยเทิงเวที
อยากอายเด้เนาะ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซอง อัญเชิญปู่ตา ปู่ชีปะขาวปู่ผายลูกหลาน วันนี้วันที่เท่าไหร่ มาแต่งขันว่า
วันที่ วันที่6จ้ะปู่
นึกมองปู่ตาปู่คือพระค้าปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเจ้าคือเจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าคล้องพ่อเบาคาคาเด้อ ผู้ข้าน่ะเปไม่ออกผู้ข้าเป็นคนไทยปู่ต้องพูดช้าๆว่าฉันจะมีคนประท้วงพอนะ พอนางฟังดู ฟังพอเว่า ฟังแล้วผมไม่เข้าใจเลย ไม่รู้พูดอะไรว่าฉันว่า เดี๋ยวพ่อจะพูดคางงานนะลูกนะ ถ้าคางงานอย่าว่าพ่อเท่านะ พอว่าท่านเฒ่านะ พอว่าท่านเฒ่าได้เรื่อง
ครับ
อยู่ที่ปีแล้วจ้ะ
อายุกัน รุ่นราวข้าวเดียวกันนั่นละ ไปคือน้ำหมักมาก
คือลากเข้าเดียวกัน
อายุพอหมูกะว่าลืม
ครับผม
คือหายกยกคือหกกันกัน
15ยกยก16ต้นยนต์
ข้าคือหามากะยกยกแต่ว่าคือหกมันเริ่มร้อนแล้วนะ
ครับปู
มันเปิดการขันมันบ่ลืม
ครับ
คือห้ายกยกคือหกย้อนย้อนมันจังบ่เถามันบ่ลืม
ครับ
ผู้ใดก็เคยเป็นเหมือนกันนะวัยรุ่นนั่นนะ แต่ว่าความรอถูกพอไปก็คน ความรอน่ะนะคือ รอรักดื้อผู้เด้อ
ครับปู
โอ้แต่สมัยพอเป็นบ่าวเด้อคือเบาเรื่องให้ฟังเด้อ
รองเท้าก็ซื้อมาให้แล้วปู
คือเกิดมาว่ะ
ครับ
คือมาแล้วรู้แล้ว
งามบ่ล่ะถือใจบ่ปู
ว่าไข่เติบดูนะไข่ก็ไข่อือเปิมดูนะ เนาะ
ครับ
เราะหนังเราะหนึ่งเราะหัวเราะห้าว เราะอยู่ในป่าใหม่ภูมิใหม่หาแล้วเข้ากับไปจ้าอยู่ได้หารังเสือกันจ้ะ
ครับ
วันนี้ได้ยื่นเสียงเกิดงาคือเบิกเบิกแบบวันนี้
ครับ
เอาไปว่างไว้มองฐานพอนั่นละ
เอาไว้หมองศาลบ่ปู
หอปู่ตานั่นแหละ
ครับปู
เอาไปไว้ทางละ
ครับ
แต่ว่าเขียนไว้ก็ให้คงรักเด้อเอากุญแจใช้ไว้แล้วล่ะ
ครับปู
กุญแจใช้เกือบกับมือเนาะ
ครับ
ถ้าไม่ขี่คือเนาะพอว่าค่ะ
แจ แจเบอร์ได้จ้ะปู่
กุญแจน่ะก็คือให้ลืมไปยึดรู้หมด
จ้า
ว่าคือจะยึดกุญแจเบอร์ได้เอาให้มันล็อกได้หรือยืม
ครับปู
ข้างล็อกว่าได้ว่าได้ร้ายเขาคือไปรักเอาของพอร้าย
ครับ
แต่ว่าบ่มีไผกล้าเอาเขาพอหรอก เอาไปว่างไว้คือก็ได้หรอกเรื่อง
ครับปู่
มาหักกระรอกหรอก
ครับปู่
บ่รอกมันก็ออกเรื่อย เนาะ
<laughs> ครับปู่
เงินค่ะปู
มันเปิดกันข้างนะ
ว่าจะเขาบอกกัน
มันได้ออกสนามเรื่อยเลยก่อน
ครับปู่
เพราะว่า วันนี้จะให้ยืมเอารองเกิบ ไปไว้ที่ดอนปู่ตาเอาไปไหว้ว่างบ้านอะไรแก้งขันหาขึ้นได้ยืมเด้อ
ครับปู่
นะโมถามกบนะยืมนะแล้วก็อธิษฐาน ได้คือร่องเกิบมาถวายปู่ตาเด้อว่าจังเถอะ ค่ะน้ำมูกน้ำมันบาดคือโทษคือได้เสียให้ยืมเด้อบาทบ่แล้วเลย
บ่ได้เอาติปู่
ว่าบ่แล้วเลยค่าเอาร่องเกิบไปทุ่ง
ครับปู่
เอากันคือยืมเอากันคือพ่อถือให้ค่ารถเด้อ
ครับปู่
คือให้ค่ารถมือนี่ล่ะคือให้มือนี่ล่ะบ่ให้มืออื่นบ่พัดวันประกันกุ้งดอกยืม
<laughs>
ให้วันนี้แหละ
ครับปู่
แล้วนี่
จะให้วันนี้แหละ
ครับ
พ่อดื้อเคล็ดจ้ะ ถ้าเว้าเนี่ยพ่อก็ให้เลย
จากครู
แล้วอยากจะบ่ได้แล้วพ่อ เรื่องหูจักว่าพ่อถือให้จักบาท
ให้จักบาทครับปู่
คือเอาหรือเปล่าล่ะยืมทอนมายืมมือทอนบ่
<laughs> มีอยู่ครับปู่
มือเงินทอนบ่เนาะ
ไปอมใกล้สิหมดกระปุกแล้ว
ยืมกระเป๋าคือแปลกเนาะมึง ยืมบ่มือเงินทอนว่ะ
<laughs> ยิ้มบ่มี
อีนั่งแตงโมมาทอนก่อนมาทอนให้พ่อก่อนมือว่าเอามาเบิ่งดู
อมหมดเลย
จากครู
แม่อยู่ได้
เอามาดูคือ พวกน่ะบ่รู้เงินบ่ทันหายเกี่ยวเงินทอนแล้วเพิ่มมือบ่
อืม
ขอแต่มือดีน่ะ
ครับปู่
เดี๋ยวคือเบิ่งของอีนั่งแตงโมเงินทอนมันคือทอนให้ เอามาดูก่อน ว่าจะมือหรือไม่
มันดีที่
พ่อถึงทอนให้ได้ว่า ไป
เอามา ATM ให้บ่
เนาะ มือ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 
มีบ่คะ
มือเดี๋ยวเบิ่งก่อน ว่ามือนะ มือแล้วมือแล้วมือแล้ว
เลี้ยวเลี้ยว
เอาไปไว้ มือแล้ว อันนี้เร็ว
ครับ
อันนี้เงินทอดให้ยืม
ครับปู่
มือนี่นะ
เป็นผิว
ค่าน้ำมันได้ยืม
ครับผม
มือเงินทอดให้ยืมนะ
ครับ
วันนี้
6294ยิ้ม
วันนี้นะยืมวันนี้นะหมดมือหมดเวรเลยนะยืมนะ
ครับปู่
มือรักคนทำความดีได้ดีได้ยืม
ครับ
ได้ติ๊บได้ตับได้เงินทอนพอยืม
ถ้าได้ไปใช้อยู่ได้เงินแล้วนะปูนะ
มันเปิดเรื่องการได้เงินทอนอยู่
ครับผม
มากล่ะคือว่าล่ะว่า เรื่องคือเอาร่องเกิดไปให้พ่อเนาะ
ครับปู่
แล้วก็ถือผ้ากันไปทำบุญวัดนู่นกับป่า ไปหาปู่โสมยาโสนใช่ไหม ไปหาปู่โสมยาโสนไปคารวะหน่อยนะ
ครับปู่
แกงดอกบอกดอกไม้ไปนั่ง พวงมาลัยไปด้วยนะ เออเอาพวงมาลัยไปน้ำเด้อเอาน้ำไปให้กินน้ำเด้อเด้อข้ามมาข้ามคู่มือกันอยู่ได้ไว้กัน เป็นข้ามมาข้ามคู่กันน้ำกันอยู่เด้ออีนั่งหลังเด้อ ได้รู้ได้
แต่ว่าบ่มีหมาก
เออแตงปลาเปิดข้ามมาข้ามคู่นั่นนะอียังก็เอาไปหาข้าม ได้รู้กับได้รู้กับเด้อเด้อ อ้าวรับขันก่อน เออ อันนี้รับขันลูกร้านเออผ่านมาทางช่องดื่มเราด้วย
ยิ้ม
ครับปู่
เออร้ายผู้ร้ายโค้งร้ายคือเสียงเรียงหน้ามือคือว่าสกายเมื่อเติม พ่วงราชบุตรกับมือเออร้ายผู้ร้ายโค้งนะลูกเนาะ
ครับปู่
เออร้ายคือเสียงเรียงหน้าเพราะให้ลูกร้านมือกบมือราบมือกบมือมัน อายุวันนะสุขะภาระหึงหึงรวยรวยทุกคนนะลูกนะเจริญเจริญ
สาธุสาธุ
พอเริ่มเบาชาแล้วนะเริ่ม
ครับปู่
เว้าเร็วคนฟังพอท่าน เขาประท้วงมาก พ่อก็เริ่มประท้วงกัน เนาะ
จ้าปู่
ให้ลูกหลานโชคหมานเลยบาดนี้อือนางก้านเพชรถือไว้เหมือนเดิมอือพอถวายสะสมข้างบุญมาเรื่อยๆสะสมข้างบุญมาทุกวันถูกไม่ถูกผู้ข้าก็เฮ็ดเหมือนเดิมมาค่ะ อาขอให้อือนางการเกิดมือกบมือหลักมือกบมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
อืม
เอออีนางขายเฮี้ยนเป็นยังไง เออถามว่าเออพออีนางขาย